เรื่องราวของชนธิชากำลังสะเทือนวงการกฎหมาย หลังจากศาลอุทธรณ์อนุญาตให้ประกันตัวด้วยเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แล้วเหตุผลอะไรที่ทำให้เธอยังต้องต่อสู้ต่อถึงศาลฎีกา เรื่องจริงที่ไม่มีใครกล้าเล่ากำลังรอคุณอยู่ คุณจะไม่อยากพลาดความลับเบื้องหลังคดีนี้ ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่เคารพ วันนี้เรามารวมตัวกันเพื่อสะท้อนถึงเหตุการณ์สำคัญในแวดวงกฎหมายและการเมืองของประเทศไทย ภายหลังการตัดสินของศาลอุทธรณ์คุณชนธิชา ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว โดยมีวงเงินประกันจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเหตุการณ์ครั้งนี้ ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของเสรีภาพของบุคคลหนึ่งเท่านั้นหากแต่ยังสะท้อนถึงการต่อสู้ที่กว้างขวางยิ่งกว่านั่นคือการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมความเป็นธรรมและสิทธิในการแสวงหาความจริงภายใต้กรอบของกฎหมาย การได้รับการประกันตัวถือเป็นก้าวสำคัญ เพราะเป็นการยืนยันหลักการที่ว่าไม่มีใครควรถูกพรากเสรีภาพไปก่อนที่จะมีคำพิพากษาถึงที่สุดเว้น แต่มีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับคุณชนธิชาเหตุการณ์นี้ ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่คือจุดเริ่มต้นใหม่เธอได้ประกาศชัดเจนแล้วว่า จะยื่นอุทธรณ์ต่อศาลฎีกาการตัดสินใจนี้สะท้อนถึงความกล้าหาญความมุ่งมั่นและความศรัทธาในกระบวนการยุติธรรมแสดงให้เห็นว่าเธอเชื่อมั่นว่าคดีของเธอสมควรได้รับการพิจารณาอย่างรอบด้านจากศาลสูงสุด ซึ่งไม่เพียงชั่งน้ำหนักด้วยตัวบทกฎหมาย แต่ยังชั่งด้วยมโนธรรมของประเทศชาติ การอุทธรณ์ต่อศาลฎีกาไม่ใช่การท้าทายหากแต่เป็นการแสดงศรัทธาต่อระบบกฎหมายนี่คือการเรียกร้องให้ตรวจสอบอย่างลึกซึ้ง เป็นการยืนยันว่า ความยุติธรรม ต้องพยายามก้าวไปสู่มาตรฐานที่สูงที่สุดการตัดสินใจของคุณชนธิชา คือการส่งสารถึงสังคมว่าบุคคลทุกคนมีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตนเอง และมีสิทธิ์ที่จะไว้วางใจในสถาบันที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อรักษาความยุติธรรม คดีนี้ยังสะท้อนประเด็นที่เกินกว่าห้องพิจารณาคดีมันคือคำถามสำคัญเกี่ยวกับบทบาทของกฎหมายในสังคมประชาธิปไตยเกี่ยวกับดุลยภาพระหว่างอำนาจรัฐกับสิทธิของประชาชน และเกี่ยวกับความหมายของความยุติธรรม ที่ต้องเป็นสิ่งที่สังคมเชื่อมั่นได้จริง ในวันนี้เราไม่ควรมองเหตุการณ์นี้ เป็นเพียงคดีความแต่ควรมองว่าเป็นการต่อสู้ เพื่อหลักการที่หล่อหลอมสังคมของเราได้แก่เสรีภาพความเป็นธรรม และความรับผิดชอบการที่คุณชนธิชาตัดสินใจยื่นฎีกาควรได้รับความเคารพ และการปกป้องเพราะนี่คือส่วนหนึ่งของการแสวงหาความยุติธรรมร่วมกันของทุกคน ในวันข้างหน้าเมื่อคดีนี้เดินทางสู่ศาลฎีกาขอให้เราจับตาด้วยใจที่เปิดกว้างไม่ใช่ด้วยอคติ แต่ด้วยความหวัง และขอให้การพิจารณาครั้งนี้ยืนยันได้ว่าความยุติธรรมของไทยนั้นไม่ใช่เพียงเรื่องของโทษทัณฑ์ แต่ยังเป็นเรื่องของสิทธิศักดิ์ศรี และการค้นหาความจริงที่ไม่เคยหยุดยั้ง การได้รับการประกันตัว การที่ศาลอุทธรณ์มีคำสั่งอนุญาตให้คุณชนธิชาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว โดยมีวงเงินประกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถือเป็นก้าวที่มีความหมายอย่างยิ่งในทางกฎหมายและสิทธิมนุษยชน เพราะในสังคมประชาธิปไตยเสรีภาพของบุคคลถือเป็นสิทธิพื้นฐานที่ต้องได้รับการคุ้มครองการคุมขังผู้ต้องหา หรือจำเลยก่อนที่คดีจะถึงที่สุดควรเป็นเพียงมาตรการพิเศษที่ใช้ในกรณีที่จำเป็นจริงๆเช่นกรณีที่มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีไปหรืออาจไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานในกรณีนี้การได้รับการประกันตัวไม่เพียงหมายถึงการที่คุณชนธิชา จะได้กลับไปใช้ชีวิตในสังคมอย่างมีอิสระชั่วคราว แต่ยังเป็นการยืนยันหลักการที่สำคัญว่าการปล่อยตัวชั่วคราวคือสิทธิ์ไม่ใช่รางวัลบุคคลทุกคนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมควรได้รับการสันนิษฐานว่า เป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดการที่ศาลยอมรับหลักประกันและให้สิทธิประกันตัวในครั้งนี้ จึงสะท้อนว่ากระบวนการยุติธรรมยังคงยึดหลักการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนอยู่นอกจากนี้การได้รับการประกันตัวยังช่วยให้จำเลยสามารถเตรียมการต่อสู้คดีได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะการถูกคุมขังย่อมจำกัดโอกาสในการปรึกษาทนายความรวบรวมหลักฐานและใช้สิทธิทางกฎหมายได้อย่างเต็มที่การปล่อยตัวชั่วคราว จึงไม่เพียงแต่เป็นการคืนเสรีภาพแต่ยังเป็นการคืนความสามารถในการปกป้องสิทธิของตนเอง ดังนั้นการได้รับการประกันตัวของคุณชนธิชา จึงเป็นสัญญาณสำคัญที่ทำให้สังคมเห็นว่าระบบกฎหมายไทยยังเปิดพื้นที่ให้บุคคลสามารถใช้สิทธิของตนได้อย่างเป็นธรรมเป็นการย้ำเตือนว่านิติรัฐ และความยุติธรรมต้องเดินไปพร้อมกับการเคารพในสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานเสมอหลักการความยุติธรรมการที่ศาลอุทธรณ์อนุญาตให้คุณชนธิชาได้รับการประกันตัวไม่ใช่เพียงการตัดสินใจทางเทคนิคของกฎหมายเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงหลักการความยุติธรรม ที่เป็นหัวใจสำคัญของสังคมที่ยึดมั่นในสิทธิเสรีภาพของมนุษย์ในหลักการสากลและหลักการตามรัฐธรรมนูญไทยบุคคลทุกคนย่อมได้รับการสันนิษฐานว่า เป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดนั่นหมายความว่าก่อนที่จะมีคำตัดสินขั้นสุดท้ายเสรีภาพของบุคคลไม่ควรถูกพรากไปอย่างไม่จำเป็นการคุมขังที่ยาวนานก่อนคำพิพากษาสามารถสร้างผลเสียร้ายแรงต่อสิทธิและศักดิ์ศรีของผู้ต้องหาได้ทั้งในด้านชีวิตส่วนตัวครอบครัวและการประกอบอาชีพการอนุญาตให้ประกันตัวจึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาดุลยภาพระหว่างการคุ้มครองสังคม และการเคารพสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลศาลต้องพิจารณาอย่างรอบคอบว่าการคุมขังจำเป็นต่อการป้องกันการหลบหนี หรือการทำลายพยานหลักฐานหรือไม่หากไม่มีเหตุผลอันควรชัดเจนการปล่อยตัวชั่วคราวควรเป็นทางเลือกที่มาก่อนเสมอ สำหรับกรณีของคุณชนธิชาการที่ศาลอุทธรณ์เห็นควรให้สิทธิประกันตัว จึงเป็นการสะท้อนว่าหลักการความยุติธรรมยังคงทำงานอยู่ในกระบวนการพิจารณาคดีไม่เพียงเป็นการยืนยันสิทธิของเธอ แต่ยังเป็นการยืนยันสิทธิของประชาชนทุกคนที่อาจต้องเผชิญกับกระบวนการทางกฎหมายในอนาคตด้วยที่สำคัญหลักการความยุติธรรมนี้ ยังทำหน้าที่สร้างความเชื่อมั่นของสังคมต่อศาล และระบบกฎหมายเพราะหากสังคมมองว่ากฎหมายมีแต่โทษทัณฑ์โดยไม่เปิดพื้นที่ให้กับสิทธิและความเป็นธรรมแล้วความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมย่อมสั่นคลอน แต่การที่ศาลยอมรับหลักการปล่อยตัวชั่วคราวในครั้งนี้ ก่อให้เกิดภาพสะท้อนว่ากฎหมายยังคงคุ้มครองเสรีภาพ และไม่ละเลยศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ดังนั้นการปล่อยตัวคุณชนธิชา จึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของคดีส่วนบุคคล แต่ยังเป็นการย้ำเตือนให้ทั้งสังคมเห็นว่าความยุติธรรม ต้องตั้งอยู่บนรากฐานของการเคารพสิทธิ์ของทุกคนเสมอ ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แม้ว่าการได้รับการประกันตัวของคุณชนธิชา จะถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญแต่สิ่งนี้ ไม่ได้หมายความว่าการต่อสู้ทางคดีได้สิ้นสุดลงแล้ว ตรงกันข้ามมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นใหม่ ในเส้นทางที่ยาวไกลของการแสวงหาความยุติธรรม กระบวนการทางกฎหมายเป็นสิ่งที่ซับซ้อนและยาวนานการที่ศาลอุทธรณ์มีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนั้น ช่วยเปิดโอกาสให้คุณชนธิชาได้ออกมาจัดเตรียมการต่อสู้ทางคดีอย่างเต็มที่ไม่ว่า จะเป็นการรวบรวมหลักฐานใหม่ๆการปรึกษา ทนายความหรือการสร้างความเข้าใจกับสังคมเกี่ยวกับข้อเท็จจริง และเจตนารมณ์ของตนเองแต่ทั้งหมดนี้ เป็นเพียงการปูพื้นฐานให้เธอ ก้าวต่อไปสู่กระบวนการในชั้นที่สูงกว่า ดังนั้นการได้รับการประกันตัวไม่ควรถูกมองว่าเป็นชัยชนะที่เด็ดขาดแต่ควรมองว่าเป็นโอกาส ที่เธอจะได้ใช้สิทธิ์ในการปกป้องตนเองอย่างเต็มที่หากเปรียบกับการเดินทางการออกจากเรือนจำด้วยการประกันตัวก็เปรียบเสมือนการได้กลับขึ้นมาสู่ถนนใหญ่ เพื่อเดินต่อแทนที่จะถูกจำกัดเส้นทางไว้ในกรอบแคบของเรือนจำ สิ่งสำคัญคือการปล่อยตัวครั้งนี้ ยังทำให้สังคมเห็นว่าการต่อสู้ เพื่อความยุติธรรมไม่ใช่เรื่องที่จบลงเพียง เพราะมีคำสั่งหนึ่งคำสั่งจากศาลแต่เป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยทั้งความอดทนความกล้าหาญและความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องคุณชนธิชายังคงต้องเผชิญกับการพิจารณาคดีในชั้นต่อไป และยังคงต้องเผชิญกับคำตัดสินที่จะกำหนดอนาคตของเธอ ดังนั้นการได้รับการประกันตัวครั้งนี้ จึงเป็นเพียงช่วงพักหายใจ ให้กับเธอในการเตรียมความพร้อมแต่ไม่ใช่การปิดฉากของคดีทุกสายตายังคงจับจ้องอยู่และทุกก้าวต่อไปจะเป็นบทพิสูจน์สำคัญว่าความยุติธรรมในประเทศไทยจะเดินหน้าไปในทิศทางใดการยื่นฎีกาหลังจากที่ศาลอุทธรณ์มีคำสั่งให้ปล่อยตัวชั่วคราวคุณชนธิชาได้ประกาศเจตนารมณ์อย่างชัดเจนว่า จะเดินหน้าต่อไปด้วยการยื่นฎีกาต่อศาลฎีกาการตัดสินใจครั้งนี้ มีความหมายลึกซึ้งเพราะมันสะท้อนถึงความศรัทธาที่เธอยังคงมีต่อระบบยุติธรรมแม้จะต้องเผชิญกับเส้นทางที่ยากลำบากและยาวไกลก็ตามการฎีกาไม่ใช่เพียงขั้นตอนทางกฎหมายธรรมดาแต่คือการยกประเด็นของคดีขึ้นสู่การพิจารณาของศาลสูงสุด ซึ่งถือเป็นด่านสุดท้ายของกระบวนการยุติธรรมทางศาลการยื่นฎีกาแสดงให้เห็นว่าผู้ยื่นยังคงเชื่อมั่นว่าคดีของตนมีข้อเท็จจริง และข้อกฎหมายที่ควรได้รับการตรวจสอบอย่างรอบด้านและละเอียดลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นสำหรับคุณชนธิชาการเลือกที่จะฎีกา จึงไม่ใช่เรื่องของการไม่ยอมแพ้เท่านั้นแต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความกล้าหาญทางจิตใจ และความมั่นคงในอุดมการณ์เธอไม่ได้มองการต่อสู้ครั้งนี้ เป็นเพียงเรื่องส่วนบุคคลแต่ยังเป็นการต่อสู้ที่สะท้อนถึงสิทธิของประชาชนทุกคนในสังคมที่จะสามารถหาความยุติธรรมได้อย่างถึงที่สุดภายใต้รัฐธรรมนูญและกฎหมายการฎีกายังมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ต่อสังคม โดยรวมเพราะมันคือการยืนยันว่าประชาชนมีสิทธิ์ที่จะขอการทบทวนคดีจากองค์กรตุลาการระดับสูงสุด และเป็นการเปิดโอกาสให้ศาลฎีกาได้สร้างบรรทัดฐานใหม่ทางกฎหมายที่อาจมีผลสะท้อนต่อคดีอื่นๆในอนาคตการกระทำของคุณชนธิชา จึงไม่ได้มีความสำคัญเพียงต่อชะตากรรมของเธอเอง แต่ยังอาจส่งผลต่อระบบกฎหมายไทยโดยรวม นอกจากนี้การตัดสินใจยื่นฎีกายังเป็นการส่งสารเชิงบวกต่อประชาชนว่าการต่อสู้ เพื่อความเป็นธรรมไม่ควรหยุดเพียง เพราะอุปสรรคในชั้นศาลหนึ่งศาลใดการที่เธอเลือกจะเดินต่อไปจนถึงชั้นฎีกาแสดงให้เห็นถึงความศรัทธาที่ว่าความยุติธรรมแท้จริงนั้นอาจยังรออยู่หากเรากล้าที่จะเดินไปให้ถึง ดังนั้นการยื่นฎีกา จึงไม่ได้เป็นเพียงขั้นตอนทางกฎหมายแต่คือสัญลักษณ์ของการต่อสู้ เพื่อสิทธิเสรีภาพ และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่ไม่ยอมถูกปิดกั้นโดยความยากลำบากในระหว่างทางความกล้าหาญและความมุ่งมั่น การที่คุณชนธิชาตัดสินใจเดินหน้าสู้คดีต่อไปจนถึงชั้นศาลฎีกาสะท้อนให้เห็นถึงคุณลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของเธอคือความกล้าหาญและความมุ่งมั่น ที่ไม่ยอมถูกสั่นคลอนด้วยแรงกดดัน หรือความกลัวแม้จะต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนผลลัพธ์ที่อาจไม่เป็นไปตามคาดหวัง และภาระหนักหน่วงที่ต้องแบกรับ แต่เธอก็ยังเลือกจะยืนหยัดเดินบนเส้นทางของกฎหมาย เพื่อพิสูจน์ความจริงและรักษาสิทธิ์ของตนเอง ความกล้าหาญในที่นี้ไม่ใช่เพียงการยืนหยัดต่อหน้าศาล แต่ยังหมายถึงการกล้าประกาศต่อสังคมว่า เธอจะไม่ถอยแม้เส้นทางจะเต็มไปด้วยอุปสรรคเพราะทุกการตัดสินใจที่เธอทำไม่เพียงแต่ส่งผลต่อชีวิตของเธอเอง แต่ยังสะท้อนถึงสิทธิและเสรีภาพของประชาชนในสังคมประชาธิปไตยโดยรวม ในขณะเดียวกันความมุ่งมั่นของคุณชนธิชา คือพลังสำคัญที่ทำให้เธอไม่หยุดอยู่เพียงแค่การได้รับการประกันตัว แต่ยังเดินหน้าต่อไปเพื่อให้ความจริงปรากฏชัดที่สุดความมุ่งมั่นนี้ เกิดจากความศรัทธาว่าความยุติธรรมจะต้องสามารถค้นพบได้หากไม่ยอมแพ้กลางทาง และนั่นทำให้การต่อสู้ของเธอมีความหมายมากกว่าการต่อสู้คดีส่วนบุคคล แต่เป็นการต่อสู้เชิงสัญลักษณ์ที่สังคมสามารถเรียนรู้และยึดถือเป็นแรงบันดาลใจ ในมุมของสังคมความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของเธอมีพลังในการปลุกเร้า และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ และประชาชนทั่วไปว่าแม้การต่อสู้ เพื่อความยุติธรรมจะยากและยาวนานแต่ก็เป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การปกป้อง เพราะมันเกี่ยวข้องกับศักดิ์ศรีและสิทธิ์ของเราทุกคน ดังนั้นความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของคุณชนธิชา จึงไม่ใช่เพียงคุณสมบัติส่วนบุคคล แต่เป็นคุณสมบัติที่มีคุณค่าต่อทั้งสังคม เพราะมันสะท้อนให้เห็นว่าความจริง และความยุติธรรมยังคงมีผู้กล้าที่จะปกป้องไม่ยอมให้ถูกบดบังด้วยความหวาดกลัว หรือแรงกดดันทางการเมืองและสังคม ไม่ใช่การท้าทายแต่คือการศรัทธาในกฎหมาย การที่คุณชนธิชาตัดสินใจยื่นฎีกาต่อศาลฎีกาไม่ได้หมายความว่าเธอต้องการท้าทายอำนาจของศาลหรือกฎหมายแต่อย่างใดในทางตรงกันข้ามการกระทำนี้ คือการแสดงออกถึงความศรัทธาอย่างลึกซึ้งในระบบกฎหมาย และกระบวนการยุติธรรมของประเทศการเลือกใช้สิทธิในการยื่นฎีกาเป็นสัญญาณว่าเธอเชื่อมั่นว่ากฎหมายยังเป็นเครื่องมือที่สามารถตรวจสอบความถูกต้องความเป็นธรรมและความจริงได้ การใช้สิทธิในการยื่นฎีกาเป็นตัวอย่างของการเคารพกระบวนการ เพราะเธอไม่ได้เลือกวิธีการนอกระบบหรือการต่อต้านทางอ้อมแต่เลือกที่จะอยู่ภายในกรอบของกฎหมาย และใช้สิทธิของตนเองอย่างชอบธรรม เพื่อให้เรื่องราวของเธอได้รับการพิจารณาอย่างเต็มที่การตัดสินใจนี้ แสดงให้เห็นว่าการต่อสู้ เพื่อความยุติธรรมสามารถทำได้อย่างสง่างาม และถูกต้องตามกฎหมายไม่จำเป็นต้องละเมิดหรือฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ใดๆ นอกจากนี้การยื่นฎีกายังเป็นการแสดงให้สังคมเห็นว่าความยุติธรรมต้องการการตรวจสอบ และการพิจารณาที่รอบด้านแม้ จะเป็นคำตัดสินจากศาลชั้นต้นหรือศาลอุทธรณ์การเปิดโอกาสให้มีการตรวจสอบซ้ำในศาลสูงสุดถือเป็นสิ่งที่ทำให้กระบวนการยุติธรรมมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นการเคารพกระบวนการนี้ เป็นเครื่องยืนยันว่ากฎหมายไม่ใช่เครื่องมือในการลงโทษเท่านั้นแต่ยังเป็นเครื่องมือในการรักษาสิทธิและความถูกต้อง อีกด้านหนึ่งการยื่นฎีกายังสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในหลักการของนิติรัฐที่ประชาชนสามารถเข้าถึงความยุติธรรมได้อย่างเท่าเทียมการเลือกใช้สิทธิทางกฎหมายอย่างถูกต้องแสดงให้เห็นว่าแม้ผู้ถูกกล่าวหาอาจอยู่ในสถานการณ์ที่ท้าทายแต่ก็สามารถใช้กระบวนการยุติธรรมเพื่อปกป้องสิทธิของตนและเรียกร้องความเป็นธรรมได้ดังนั้นการยื่นฎีกาของคุณชนธิชาไม่ใช่การท้าทายหรือการขัดแย้งกับกฎหมายแต่เป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธาในกฎหมาย และเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการต่อสู้ เพื่อความยุติธรรมสามารถทำได้อย่างสง่างามอยู่ในกรอบและเคารพหลักการของระบบยุติธรรมอย่างแท้จริงผลสะท้อนต่อสังคมคดีของคุณชนธิชาไม่ได้มีความสำคัญเพียงต่อชีวิตและอนาคตของเธอเองเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงเรื่องราวที่กว้างกว่านั่นคือบทบาทของกฎหมายและความยุติธรรมในสังคมไทยการดำเนินคดีและการตัดสินใจเกี่ยวกับการประกันตัวการฎีกา และการต่อสู้ทางกฎหมายของเธอล้วนมีผลสะท้อนต่อความเชื่อมั่นของประชาชนต่อระบบยุติธรรมและรัฐธรรมนูญเมื่อประชาชนเห็นว่ากระบวนการทางกฎหมายเปิดโอกาสให้บุคคลสามารถต่อสู้เพื่อสิทธิของตนได้แม้ว่า จะเป็นคดีที่มีความซับซ้อนหรือมีความกดดันจากสังคมนี่จะสร้างความเชื่อมั่นว่าระบบกฎหมายไทยไม่ลำเอียง และยังสามารถทำงานเพื่อความยุติธรรมได้อย่างแท้จริงการที่ศาลให้สิทธิในการประกันตัว และการยื่นฎีกาแสดงให้เห็นว่าประชาชนทุกคนมีสิทธิในการปกป้องตนเองและสามารถเข้าถึงความยุติธรรมได้แม้ในสถานการณ์ที่ท้าทายนอกจากนี้คดีนี้ยังชี้ให้เห็นถึงดุลยภาพระหว่างอำนาจรัฐกับสิทธิของประชาชนการที่ประชาชนสามารถเรียกร้องความยุติธรรมผ่านกระบวนการทางกฎหมายเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าแม้รัฐจะมีอำนาจแต่สิทธิและเสรีภาพของประชาชน ต้องได้รับการคุ้มครองอย่างเหมาะสมการตัดสินใจของชนธิชาในการต่อสู้คดีต่อไปแม้ว่าจะมีแรงกดดันหรือความยากลำบากทางสังคมก็สะท้อนถึงความเชื่อมั่นว่ากฎหมายไม่ใช่เครื่องมือของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่เป็นเครื่องมือในการรักษาความยุติธรรมให้กับทุกคนอีกทั้งการต่อสู้ทางกฎหมายของเธอเป็นสัญญาณสำคัญต่อสังคมว่าการเรียกร้องความยุติธรรมต้องอาศัยความอดทนความมุ่งมั่นและความกล้าหาญไม่ควรยอมแพ้เพราะแรงกดดันทางสังคม หรือการวิจารณ์จากสื่อการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม จึงไม่ใช่เรื่องของบุคคลเพียงคนเดียวแต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเป็นธรรมและความน่าเชื่อถือของสังคมโดยรวมดังนั้นผลสะท้อนของคดีนี้ต่อสังคมไม่ใช่เพียงมิติทางกฎหมายเท่านั้นแต่ยังรวมถึงมิติทางจิตสำนึกและคุณค่าทางสังคมการที่ประชาชนได้เห็นบุคคลหนึ่งต่อสู้ เพื่อความยุติธรรมอย่างเปิดเผย และถูกต้องตามกฎหมายเป็นตัวอย่างให้กับสังคมว่าความยุติธรรมไม่ใช่เพียงคำพูดแต่เป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้จริงหากเรายืนหยัดต่อสู้ เพื่อมันด้วยความเชื่อมั่นและความอดทน